สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้เรามาอยู่กันใน map Cooking Simulator นั่นเอง
Nope.
โอเค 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 เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะฮะ ใน map นี้นะฮะ มีชื่อว่า Cooking Simulator เป็น map ที่ว่าเราเนี่ยสามารถรังสรรค์อาหารของเราเองได้นะฮะ เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะทำอะไรแล้วไปขายนะ เราก็จะได้ตังค์มานะครับ อันดับแรกก่อนเลยเราจะต้อง เลือกที่ทำอาหารของเราก่อนนะฮะ อันนี้เขาบอกว่าเราเนี่ยจะต้องเลือกอาหารมา 5 อย่างด้วยกัน เพื่อที่เราจะไป เอาอาหารไปใส่ในหม้อเพื่อที่จะทำอาหารเอาไปขายนะฮะ เราเลือกอะไรมา เอามาเลยอะไรก็ได้ นี่เอามาเอามา มาให้หมดเอามาให้หมด เขาบอกไว้ว่า ลองเอาอาหารใส่ไปในหม้อแล้วจะดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ว้าว น่าตื่นเต้นจังเลยนะฮะ โอ้ลองใส่ลงไปดู เขาบอกไว้ว่าเราต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่อาหารเราเสร็จเรียบร้อยเป็นไง แบบน่ากินสุดๆไปเลย <laughs> เดี๋ยวเราลองเอาไปขายดูนะฮะ ว่าจะได้ตังค์สักกี่บาทกัน ตรงนี้จะเป็นที่แลกเปลี่ยนอาหารนะฮะ แล้วเราก็จะบอกเขาว่า กินให้อร่อยนะครับ เราก็ได้ตังค์มาแล้วนะฮะ5 บาท 5 บาทเอง ว้าว ได้เวลาช้อปปิ้งแล้ว เขาบอกคล้ายๆเหมือนว่า เราเนี่ยสามารถทำอาหารได้เรื่อยๆเลย เพื่อที่จะมาช้อปปิ้งตรงนี้ได้นะฮะ เราก็ต้องทำอาหารไปเรื่อย เราก็ต้องขยันสักหน่อยนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ นั่นอะไรอ่ะ เฮ้ย เป็นอาหารเรืองแสงครับทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวลองเก็บมาดูนะฮะ เดี๋ยวเราต้องหาอาหารเรืองแสงเพิ่มนะ อันนี้เป็นแบบมะเขือเทศเรืองแสงเดี๋ยวได้ไงนั่นไง เรืองแสงน่ะ อาหารเรืองแสงนี่ไม่รู้ว่าได้ตังค์เยอะกว่าแบบของธรรมดาหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราลองเก็บดูเหลือชิ้นหนึ่งโอ้ no เก็บอะไรมาเนี่ย
Nope.
โอ้ จะเอาอาหารเรืองแสง โอ้ อุตส่าห์จะเอาอาหารเรืองแสงทั้งหมด เอ้า ไหนตุ้มเราวะเนี่ย อ๋อ นี่ไง ใส่เข้าไปเลย เราต้องรอมา 10 วิ เราต้องรอ10 วินะฮะ รอเลย รอเลย ใกล้ละ ใกล้ละ 2 1 โอเค มาแล้ว แล้วก่อนนะมันจะเหมือนเป็นผักๆใช่ไหมอุ้ย เฮ้ย ดูดิ ดูดิครับทุกคน มีแบบ เป็นแบบเรืองแสงขึ้นมาด้วย เนี่ยเท่นะ เดี๋ยวเราลองเอาไปขายดูนะว่าจะได้ตังค์สักกี่บาทกันนะฮะ เฮ้ย เขาบอกว่าให้เรารับอะไร อ๋อ มันเป็นที่แบบคล้ายๆภารกิจอะแบบให้เราทำนู่นทำนี่ ในการรังสรรค์วัตถุดิบเราก็จะได้ตังเป็นโบนัสเข้ามาในกระเป๋าเราแทน ได้เวลาไปขายแล้ว 22 บาท 22 บาทเหรอ โอ้ ได้แค่นี้เหรอ แต่ก็ยังดีที่ว่าเราทำวัตถุดิบอะไรแบบนี้แล้วก็ได้ตังค์มา 3,000 บาทแบบฟรีๆเลย นี่ดูดิครับทุกคนนี่เห็นเปล่า นี่มีหม้อแบบหลายไซส์หลายขนาดหลายสีเลยแบบสีสันสวยงาม อันนี้เป็นของคนอื่นนะไม่ใช่ของเรา แล้วถ้าเกิดเราเอาอาหารนะ เอาอาหารแบบเอามา แล้วก็เอามาใส่ในหม้อของคนอื่นได้ไหม ไม่ได้นะครับ แหมถ้าเกิดได้นะเดี๋ยวผมจะเอาอาหารเนี่ยมาใส่เต็มเลย ผมนี่จะเอาไปขายเองเลยอ่ะให้ได้ตังค์เยอะๆเลย แต่เราเนี่ยมีแค่หม้อเดียวอะหม้อเนี้ย เราต้องใส่หม้อนี้อ่ะ เรายังไม่ได้เข้าช็อปเลยนะฮะลองดูดิ อาหารมาส่งแล้วครับ โอ้โหโยนอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยเกินไปเปล่า เฮ้ย เอาเล่นเรือหนีไปแล้ว ในส่วนตรงช็อปนะฮะเรายังไม่ได้มาดูเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรให้ซื้อบ้าง อันนี้เป็นหม้อ ส่วนอันนี้เป็นแบบเป็นจานนะฮะที่ว่าเอาไว้ใส่วัตถุดิบก่อนที่ว่าเราจะเอาไปทำอาหารนั่นเองนะฮะ มีให้เลือก หลายรูปแบบเลย เอาแบบไหนดีอะ แบบนี้แบบอันเจ็ดเฮ้ยผึ้งอันนี้น่ารักนะเอาผึ้งเลยก็ได้ นั่นแหละ เดี๋ยวลองไปดูนะฮะว่ามันใส่ยังไงนะ ตอนที่ว่าเราเข้าไปมันจะมีคำว่า edit อยู่ให้เรากดเข้าไปนะ นี่พอกดเข้าไปแล้วมันก็จะมีที่ว่าเราซื้อมาแล้วก็กด place ได้เลย นี่แล้วก็จะได้หม้อผึ้งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ต้องลองหม้อใหม่สักหน่อยนะฮะว่าเป็นยังไงนะ ลองเอาอะไรก็ได้มา ในหม้ออันใหม่อันนี้นะฮะบรรจุสูงสุดได้ที่8วัตถุดิบด้วยกันนะฮะ แต่ว่าจานของเราเนี่ยยังอยู่สูงสุดแค่5เห็นไหม มันก็จะได้แค่5เราก็จะต้องแบบเดินหลายรอบหน่อยเพราะฉะนั้นผมควรที่จะต้องซื้อจานใหม่นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูจานกันดีกว่าว่าเราจะซื้อในรูปแบบไหนดีนะฮะ มันก็จะมีแบบราคาถูกๆหน่อยแต่ว่าของเรา ใช้แบบอันนี้อยู่นะ เดี๋ยวเรา ลองดูก่อนนะว่ามีอันไหนที่ว่าบรรจุได้เยอะๆบ้าง อันนี้บรรจุได้25สูงสุดที่25ไหนดี20หรือ25ดี20ก็ได้โอเค มันก็จะบรรจุได้สูงสุด 20 นะฮะ 20 วัตถุดิบ มันก็จะแบบสูงๆนะเฮ้ย ใครทำไก่ทอดหล่นไว้เนี่ย รู้ไหมว่ามันเสียดายของอะรู้เปล่าเนี่ย
Nope.
ไก่หล่นพื้นใช่ไหม รู้แล้วว่าจะต้องทำยังไงให้มันไม่เสียของ เก็บมาเลย แล้วเอาไปขาย <laughs> มาแล้วครับ ไก่ทอดหล่นพื้นฮะ อ้าว ได้แค่5 บาทเหรอ โอ้ ได้แค่5 บาท ไก่ทอดหล่นพื้นเลยนะ อ้าว หยิบอะไรมาเนี่ย โอ้ หยิบอะไรเนี่ย ไข่ต้ม ไข่ต้มไปต้ม ไข่ต้มนี่ต้มแล้วยังจะต้มอีกเหรอ เฮ้ย อันนี้เสร็จแล้วนี่ ไปส่งได้เลย เกมนี้มันก็มีความอิสระหลายๆอย่างอยู่นะ อย่างเช่นที่ว่าเราสามารถที่จะเลือกรังสรรค์อาหารของเราเองได้ว่าเราจะเอาอะไรเพื่อที่จะไปปรุงอาหารของเรา
แม้แต่อาหารในจานจะเป็นแบบเดิมก็เหอะ
ก็ลองมาเล่นดูนะฮะ ในเกมนี้ก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่นะ รูปแบบของตัวเกมก็เล่นได้ง่ายนะ เด็กๆก็เล่นได้ ไม่ยากเลยครับ มาลองเล่นดูกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย